พี่น้องสุดคื้นเครง EP 5ภาค2 EP 1ภาค2 EP 5ภาค2ตอน วันเกิด สมชาย เย่ เย่วันนี้วันเกิดฉันนะ ทำเค้กวันเกิดดีกว่า ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ใส่วัตถุดิบ แตงโม เอานี่มาไว้ตรงนี้ เยอะ เอามาไว้ตรงนี้ ใส่แอปเปิ้ลใส่ ข้าวโพดใส่ กาแฟ เอ้ย เอ้ยใจเย็นๆสิ เอ้ย ต้องใส่มาอีกแล้ว นะ นี่ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วใส่เตบอก ใส่แป้ง ใส่ขนม ใส่น้ำร้อน แล้วก็ใส่เนื้อเค้กแล้ว เอ้ย แล้วก็ ถึงขั้นตอนแรก วัสปตา วู้มันออกมาดีจริงๆด้วย เฮ้พวกออกมาเร็ว ไหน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 ว่าไหนว่า ว่าดิว่าไหนว่าไหนว่า เดี๋ยวรอมะนาวก่อน ได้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  ว้าวมาแล้วมาแล้วมะนาวมาแล้วโอ้โหเค้กวันเกิดเดี๋ยวโอ้โหเชฟรับชมเค้กได้เลยฉันจะกินคนเดียวไม่แบ่งหรอก โอ้สงสัยสมชายน่าจะหิวมากๆเลยแล้วนะ กินจนโต๊ะพังเลย <coughs> เอานี่ไป เออ เออ โอ้เค้กอร่อยมากเลยจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอฉันทำอีก100 ชิ้น ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ต่างหาก แล้วฉันจะกินคนเดียวใช่ไหม ฉันจะกิน จบ สรุปคือภาคสองกวนกว่าเพื่อนเลย ไปแล้วบ๊ายบาย